การผสมน้ำตาล เพื่อให้ได้กำไรตามที่เราต้องการทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเอาน้ำตาลสองแบบมานะครับน้ำตาลตัวแรกเนี่ยก็คือกิโลเท่าไหร่ฮะ น้ำตาลตัวที่หนึ่งกิโลละ อ่าสิบสองบาทนะครับมีทั้งหมดอะไรครับห้ากิโลนะครับ น้ำตาลชนิดที่สองนะครับก็คือเอามาผสมนะฮะกับน้ำตาลทรายที่มันมีกิโลละเท่าไหร่สิบบาท นะฮะมีเท่าไหร่มีแปดกิโลกรัม นะครับ เอ่อเขาต้องการผสมกันเพื่อให้ได้อะไรครับ เพื่อให้ได้กี่กิโลนะครับกิโลละกี่บาทนะฮะอยากรู้ว่ากี่บาทเพื่อให้ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นก่อนเดี๋ยวเราจะมาหาทุนก่อนนะ ทุนของการซื้อน้ำตาลมาเนี่ยนะฮะสองแบบนี้เท่าไหร่นะครับเช่นน้ำตาล กิโลละสิบสองมีห้ากิโลนะฮะก็คูณเลยนะครับสิบสองคูณห้าไปได้หกสิบ ชิ้นที่สองนะครับอันนี้มีกิโลละสิบบาทแต่มีแปดกิโลก็เอาสิบคูณแปด เดี๋ยวเราหาทุนก่อนนะฮะ มันก็จะได้เป็นอะไรครับทุนที่เราซื้อมาคือหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อ่ะ จากนั้นเรามาผสมกันเพื่อให้ได้กำไรอะไรครับกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกำไรเท่าไหร่ก็ได้ทำตามหลักการนี้ กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเรามีเราจะใช้วิธีเทียบบัญญัติยางครับทุนหนึ่งร้อย แสดงว่าเราจะขายได้กี่บาทครับก็บวกอีกห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าบาท ทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับถ้าทุนที่เราได้มาคือเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบอ่าแล้วเราจะขายเท่าไหร่ฮะก็เอาขวาตั้ง ล่างคูณนะขวาตั้งล่างคูณ แล้วก็ซ้ายหารนะครับหารได้ร้อยไป อ่า ก็ตัดทอนตัวเลขนะฮะอันนี้ศูนย์ตัดศูนย์ไปนะครับโอเค นะครับ ก็จะได้อะไรออกมาเอาห้าหารดีไหมห้าอะไร ห้าสองเป็นสิบ ห้าสองเป็นสิบห้าหนึ่งเป็นห้า สองหนึ่งสองเจ็ดนะก็จะได้เป็นอะไรเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองก็เป็นสิบสี่ร้อยสี่สิบบาทนะฮะร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนั่นเอง อันนี้คือถ้าต้องการให้ได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องขายเท่านี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะเมื่อไปผสมกันแล้วนะครับ เอ่อเนื่องจากผสมกันแล้วนะฮะผสมกันอันนี้มีกี่กิโลนะครับ มีห้ากิโลกับแปดกิโลผสมกันแล้วนะครับก็เอาห้ากับแปดมาบวกกัน นะมันจะได้สิบสามกิโลกรัมโอเคไหมครับ นะดังนั้นเราจะขายกิโลละกี่บาทนะครับ เราก็จะขายกิโลละ กิโลละเท่าไหร่ก็เอาตัวนี้ตั้งนะครับราคานะครับ หารด้วยจำนวนกิโลคือสิบสาม นะตัวนี้น่าจะหารไม่ลงตัวนะครับเดี๋ยวตั้งหารดูนะครับ อ่าสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม เหลือเศษหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม เหลือเศษอะไรฮะเศษสี่นั้นข้อนี้ก็ตอบผลลัพธ์คือสิบเอ็ด นะฮะเศษเท่าไหร่ฮะเศษสี่ส่วนอะไรส่วนสิบสามไป นะประมาณสิบ สิบเอ็ดกว่าๆนะครับนะแต่ในชีวิตจริงนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรฮะเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไปนะครับโอเคนะ อ้อประมาณนี้ครับจบ